ครูพี่เบลภาษาพาเพลิน และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องของครูพี่เบลภาษาพาเพลิน ในวันนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรก ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นรายการกว่าจะเป็นครูพี่เบล Story อี พี สอง ชื่อตอนว่าเรียนออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งการเรียนออนไลน์ครั้งแรกนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ไปเลย ในระหว่างที่เรารอเรียนออนไลน์นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามรับชมกันได้นะคะ
แบบวิชานี้วิชาแรกเลยแบบเมื่อกี้แปดโมงไม่ได้เรียนมีไหมมีใครตื่นมาเรียนแปดโมงแล้วบ้าง
เห็นแล้วค่ะ
เอ่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีหน่วยงานที่เรียกว่าโบราณคดีสโมสรตั้งขึ้นมานะคะ เราจะพบว่ามันมีคำว่าวรรณคดีเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงเวลานั้นนะคะนะคะ แล้วก็จะมีตราตราสัญลักษณ์ อันนี้เป็นตรานะคะ ประจำรัชกาลที่ห้าที่ประทับตรานะคะว่าหนังสือใดที่มีการจัดสรรคัดเลือกแล้วนะคะ ที่หน่วยงานโบราณคดีสโมสรเขาคัดสรรมานะคะ
หรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องเคยเรียนมาก่อนนะครับ จะต้องเป็นหนังสือฉบับที่พิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นมา ถ้าต่ำกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ อันนี้คือหนังสือการใช้ภาษาไทยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็เรียนให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครสะดวกซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ใต้อาคาร เอส วี สอง คณะมนุษย์นะครับ
ไปเรียนวิชาสุดท้ายกันค่ะ
On demand ก็คือมันจะมีวิดีโอเลคเชอร์เนี่ยอัดไว้ก่อนล่วงหน้าซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คุณจะได้เจอกับอาจารย์เนี่ยก็คือครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจอว่าช่วงสายอ่ะมีคนอวดสัตว์เลี้ยงนะคะ <laughs> แอบเห็นแอบเห็นดีค่ะดีค่ะ ตอนนี้อะไรทำให้สุขภาพจิตไม่พังก็ทำทำไปค่ะนักศึกษา <laughs> โอ้ยน่ารักมีน้องแมวน้องหนูอืมอ่ะก็ เดี๋ยววันนี้เราก็สบายๆกันก่อนเนาะอาจารย์ก็แบบว่าขออนุญาตกล่าวต้อนรับพวกคุณทุกคนแล้วก็แบบว่าเออรู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้ก็คือแบบสะบักสะบอมพอสมควรกับโควิดนะคะ
แล้วแต่นะคะว่านักเขียนแต่ละคนจะมีเทคนิคในการเขียนให้น่าสนใจอย่างไร สร้างเรื่องให้น่าสนใจอย่างไรนะคะนะ ถ้าพูดถึงเทคนิคเนี่ยนะครูยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะของการเขียนเรื่องสั้นนะเทคนิคการเขียนเรื่องสั้นเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะบางครั้งก็จะเป็นลักษณะของการเขียนที่อะไรคะ ให้เป็นเรื่องลึกลับสืบสวนสอบสวนแล้วก็ผูกปมแล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยสงสัยนะวางอ่านแล้ววางไม่ลงอ่ะนะอยากติดตามต่อนะเทคนิคการเขียนแบบนี้ไปคลี่ปมตรงนั้นไปผูกปมตรงนี้ขมวดตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือแล้วแต่เทคนิคว่าใครจะเขียนเรื่องให้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของงานร้อยกรองมันก็มีเทคนิคนะคะเทคนิคการเขียนเขียนลำดับตามเวลาไหมนะคะหรืออาจจะเป็น ลักษณะของการเขียนที่ ให้ให้ ให้ตัวบทเนี่ยมีตัวละครแล้วก็เป็นผู้เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคได้นะคะนะมีเทคนิคในการที่จะทำให้ผู้อ่านนะสนใจเรื่องแล้วก็ติดตามอ่านงานของเราจนจบ เพราะฉะนั้นการแสดงออกก็จะต้องสรรคำเลือกคำที่จะมาใช้เพื่อสื่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวละครขณะโศกแล้วเนี่ยให้มัน ให้มัน สะเทือนใจผู้อ่าน ดึงน้ำตาออกมาได้ยิ่งดีอันนี้คือคำที่เขาจะใช้ในการแสดงออกนะ
เหมือนไม่ได้แบบตามที่เราอยากได้แบบ ไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้
ผิดหวังใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ โอเคมีคำว่าอะไรอีกลำไยใช่ไหมครับ ลำไยที่แปลว่ารำคาญนะครับครูก็พอทราบอยู่นะครับเพราะว่าครูก็เจเนอเรชันใกล้เคียงกับพวกเราคำว่าแกงที่แปลว่าแกล้ง คำว่าอะไรอีกทิปอ่ะตอนนี้เราเรียนแบบทิปนะครับเราก็ เรียนโดยที่ไม่เห็นตัวตนกันนะครับ ถ้าไม่เปิดกล้องเนาะแล้วก็ไม่ได้ ดีไหมเรียนออนไลน์ดีไหมครับ
และเรานะคะก็ได้เรียนจบทุกวิชาในวันแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการเรียนในมหาลัยก็จะมีลักษณะหรือรูปแบบจากการที่เราเป็นนักเรียนนะคะ แบบพอเรียนมหาลัยปุ๊บอิสระของเราก็จะมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ตามมานั่นก็คือความรับผิดชอบค่ะ ยิ่งเป็นในช่วงการเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยช่องทางต่างๆ คือสิ่งสำคัญเลยเราต้องมีอินเทอร์เน็ต มีอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมความพร้อม ติดตามว่าอาจารย์ส่งอะไรมาทางไหน เรียนทางไหน มีเอกสารประกอบการเรียนอะไรต่างๆค่ะ ซึ่งการเรียนออนไลน์วันแรก เปิดเทอมวันแรกของเฟชชี่ปีหนึ่งของครูพี่เบลก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโออื่นๆก็สามารถรับชมได้ในช่องครูพี่เบลภาษาพาเพลินค่ะ สำหรับวันนี้ครูเบลต้องขอขอบคุณและพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย